คุณกำลังเจอปัญหานี้กันหรือเปล่า คิดเงินเดือนแต่ละครั้งใช้เวลามาก คำนวณยากซับซ้อน ผิดพลาดอยู่บ่อยๆ พนักงานได้รับค่าแรงไม่ถูกต้อง เราอยากแนะนำระบบคิดเงินเดือนที่ทำให้การคิดเงินเดือนเป็นเรื่องง่าย ด้วยฟังก์ชันที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนเพียง สาม ขั้นตอน กรอกข้อมูล ตรวจสอบ บันทึกข้อมูล ก็พร้อมนำข้อมูลเงินเดือนส่งฝ่ายธนาคารทันที พร้อมทั้งสามารถแจ้งเตือนสลิปเงินเดือนผ่านไลน์ได้ด้วย ไม่ต้องเปลืองกระดาษอีกต่อไป ให้การคิดเงินเดือนของคุณเป็นเรื่องง่าย ด้วยระบบคิดเงินเดือน Fast Payroll สิคะ สนใจระบบสามารถอ่านรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ